มันมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากๆนะครับเป็นผลสำรวจที่ผมเชื่อว่านี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่เรื่องของการเมืองเรื่องของอาการจะรู้ว่าใครจะชนะหรือไม่ชนะเนี่ยการเมืองเป็นเรื่องที่ต้องจับอารมณ์ของประชาชนและสถานการณ์ทุกนาทีทุกมิติ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผลสำรวจหนึ่งเนี่ยชี้ออกมาว่าคนอเมริกันเนี่ยไม่ชอบคนจีนมากที่สุดจนกระทั่งไม่พอใจคนจีนสูงสุดเป็นประวัติการณ์เกิดขึ้นแล้วครับ อ่ะมันเกิดขึ้นได้ไงนะฮะเรามาดูข้อมูลเรื่องของข่าวนี้กันนะครับ คนที่อยู่ในวงการวิจัย หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศที่เกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับทางด้านสายของพวกการเรียนการสอนหรือสำนักวิจัยเนี่ยหรือคนที่อยู่ในวงการของเศรษฐกิจหรือว่าการเงินทั่วโลกจะรู้จักชื่อสำนักนี้ดีชื่อสำนักนี้มีชื่อว่า Pew Research P E W Pew Research นะครับซึ่ง Pew Research ก็เป็นสถาบันเกี่ยวกับเรื่องการทำงานวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญและก็เฉพาะด้านเกี่ยวกับเรื่องของงานการเมืองระหว่างประเทศ Pew Research เนี่ยนะครับก็ได้เปิดเผยผลสำรวจมุมมองที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งทำให้เรารู้นะครับว่านี่แหละครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณ สี่ห้า ปีไม่นับรวมปีโควิดด้วยนะฮะมันเป็นการสั่งสมอารมณ์ความรู้สึกของคนอเมริกันอันนี้คนอเมริกันนี่หมายความว่า real American เลยนะครับ real American แบบ born to be นะครับหรือว่า inborn ขึ้นมาเลยนะฮะ Pew Research บอกว่าผลสำรวจบอกคนคนอเมริกันเนี่ยนะฮะที่มีความรู้สึกต่อคนจีนเนี่ยนะครับเขาไปทำขึ้นมาตอนช่วง สิบหก มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม อายุ สิบแปด ปีขึ้นก็แสดงว่าลงมาจากกลุ่มวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ ทำไปทำมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าผลเนี่ยออกมาอย่างชนิดที่หลายคนฟังแล้วก็ต้องตกใจเหมือนกันนะครับคือผลสำรวจเนี่ยนะครับ ทั้งฝั่ง ทั้งนักการเมืองทั้งประชาชนคนทั่วไปมีความไม่พอใจชาวจีนสูงสุดเป็นประวัติการณ์เขาบอกว่าปัจจุบันชาวอเมริกัน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่พอใจจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะแล้วก็ว่าเป็นมุมมองเป็นมุมมองที่มองต่อคนจีนลบมากที่สุดในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมา นั่นหมายความว่ารอบ สิบห้า ปีมองคนจีนด้านลบมากแล้วก็ไม่พอใจคนจีนซึ่งมีสัดส่วนสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นสถิติที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ แล้วที่สำคัญท่านผู้ชมก็จะนึกแปลกใจต่อว่ามันก็ต้องมีช่วงอายุ ช่วงอายุไหนที่เขาชอบหรือไม่ชอบคนจีนที่ไปทำทำทำผลสำรวจในประเทศสหรัฐอเมริกากับคนอเมริกันเขาบอกว่าช่วงอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีเนี่ยมีคนไม่ชอบคนจีนถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้หมายถึงคนคนสหรัฐหรือคนอเมริกันนะฮะอายุมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบเก้า ปีก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยไม่ชอบคนจีนถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และท่านผู้ชมครับ คนตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีหรือมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยไม่ชอบคนจีน แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดือนมีนาคมที่ที่ทำสำรวจ แสดงว่า ผลสำรวจจาก Pew Research เนี่ยตั้งแต่อายุ สามสิบ จนถึง ห้าสิบ ขึ้น จะมีการไม่ชอบคนจีนเกินครึ่งขึ้นไปในแต่ละช่วงอายุคน โอ้โหนะว่าเป็นผลสำรวจที่ที่สูงทีเดียวนะครับทีนี้ การไม่พอใจคนจีนถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ที่เมื่อกี้ผมพูดไปเมื่อสักครู่หมายถึงในภาพรวมนะอันนี้รวมทั้งประเทศเลยนะฮะไม่ไม่ได้แบ่งออกมาตามอายุเมื่อสักครู่คือแบ่งตามเกรดอายุมันก็จะมีความไม่พอใจแต่ละสัดส่วนแตกต่างกันไป ทีนี้ผลสำรวจที่มองในภาพรวมบอกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่พอไม่พอใจคนจีนเนี่ยเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบแปด แสดงว่าเวลาผ่านไปยังไม่ถึงสองปีดีคนอเมริกันไม่ชอบคนจีนเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากครับเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เร่งให้คนอเมริกันผ่านผลสำรวจนี้ไม่ชอบคนจีนเนี่ยก็เนื่องมาจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด เอาละ สี่ปีอยู่ในการทำงานของโดนัลด์ทรัมป์ผลสำรวจนี้ถ้าไปจับตัวเลข สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบันก็คือไม่ถึงสองปีดีที่มีสัดส่วนของคนอเมริกันไม่พอใจคนจีนมากที่สุดจาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในสี่ปีนี้ก็เข้าใจว่ามันมาจากหลายมันมาจากหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเปิดเกมเล่นชนิดก็เรียกว่า America First พลิกสูตรของคำว่า globalization หรือโลกาภิวัตน์ทิ้งหมดกลายเป็นกลับมาให้ความสำคัญศูนย์กลางที่ประเทศตัวเองคืออเมริกา ประเด็นที่สองก็คือว่า ถัดจากนั้นไม่นานถอยกลับไปสามปีให้หลังมีการทำสงครามการค้าที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นภาษีตอบโต้ซึ่งกันและกัน การใช้อัตราภาษีเนี่ยตามหลักทฤษฎีของนักเศรษฐศาสตร์นี่ก็พูดชัดเจนครับว่าหนึ่ง การใช้เรื่องภาษีเป็นการทำให้อุตสาหกรรมในประเทศเติบโตขึ้น เลี้ยงตัวเองได้ถึงจุดหนึ่งค่อยเปิดสินค้าต่างประเทศเข้าไป การใช้อัตราภาษีก็เป็นจุดหนึ่งในการแบ่งซึ่งทำให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของประเภทของอุตสาหกรรมหรือว่าแต่ละธุรกิจที่จะมีอัตราการภาษีเพื่อที่จะปกป้องหรือป้องกันไม่ให้สินค้าจากต่างประเทศนั้นเข้ามาตีหรือทำตลาดได้ ประเด็นในทางการเมืองการใช้อัตราภาษีในช่วง สองสาม ปีนี้เป็น classic case ที่สุดก็คืออเมริกาไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้ซึ่งกันและกันซึ่งจีนก็ยอมก็ตอบโต้กลับ ผลก็ปรากฏว่าเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งอันดับสองของโลกก็ได้รับความเสียหายทั้งคู่ แต่ว่าในความเสียหายตรงนั้นเองก็แล้วครับหลายคนก็บอกว่ามันเป็นต้นทุนทางการเมืองระหว่างประเทศที่สูงมากและไปกระทบกับทุกประเทศทั่วโลก พอหลังจากนั้นไม่นานจำได้ไหมครับเกิดอะไรขึ้นสงครามอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนจะเจอโควิดนี่แหละครับถอยกลับไปประมาณปีเศษๆเราก็จะพบว่าเงินทุกสกุลทั่วโลกเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนั้นมีความผันผวนในลักษณะแข็งค่าขึ้นจนทำให้ไม่สามารถจะทำการแข่งขันกับประเทศอเมริกาได้เลย ยกตัวอย่างเช่นเงินบาทประเทศไทยที่แข็งมาโดยเฉลี่ยทั้งปีในช่วงประมาณกว่าปีกว่าที่ขึ้นมาทำให้สินค้าการส่งออกของประเทศไทยอันนี้ยกตัวอย่างประเทศไทยเนี่ยนะฮะ บาทแข็งค่าส่งออก เสียเนื่องจากราคาแพงกว่าเขา แล้วยังไม่นับเกี่ยวกับคู่แข่งที่ดั้มราคาและยังได้เปรียบจากเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเมื่อเทียบกันและไปขายในจุดหมายปลายทางเดียวกัน จนกระทั่งมาถึงสถานการณ์ล่าสุดที่ทำให้ผลสำรวจนี้บอกว่าสัดส่วนคนอเมริกันไม่พอใจจีนเพิ่มขึ้นก็คือสถานการณ์โรคระบาดโควิดที่เริ่มต้นตั้งแต่กลางธันวาคม สองพันสิบเก้า จนได้ชื่อว่าเป็นโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ตรงนี้เองนี่แหละครับ ทำให้ทุกคนมองเลยนะครับว่าการที่เกิดโรคระบาดจากจีนเอาละคือการเกิดผมเชื่อว่าถ้าไปถามใครเขาคงเขาก็คงมองว่ามันเป็นธรรมชาติแต่พอเกิดแล้วคุมได้หรือไม่อันนี้น่าสนใจเพราะว่าในผลสำรวจของปิวบอกต่อไปนะครับสองในสามของคนอเมริกันก็ตีซะว่าหกสิบสี่เนี่ย หกสิบสาม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าจีนมีการจัดการควบคุมโรคระบาดได้เลวร้ายมากขณะที่อีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าจัดการได้ดีนะฮะนอกจากนี้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยครับที่จีนควรจะถูกตำหนิหลังจากปล่อยให้มีไวรัสระบาดไปทั่วโลกเนี่ยผลสำรวจนี่คนอเมริกันตอบนี้นะฮะทีนี้ถ้าดูต่อมาเนี่ยนะครับก็บอกว่าเรื่องสิ่งที่ตอนนี้ความสัมพันธ์กับจีนเนี่ยเริ่มถดถอยแล้วก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆนับตั้งแต่แน่นอนครับการเปลี่ยนผู้นำในการบริหารจัดการของแต่ละประเทศแต่ละยุคสมัยก็จะมีนโยบายกลยุทธ์พันธกิจ ทุกอย่างที่แตกต่างกันเพราะในเมื่อเลือกมาแล้วก็ต้องตอบโจทย์กับคนที่เขาเลือกให้เข้าไปได้ ก็ปรากฏว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเนี่ยก็เกิดการคลอนแคลนย่ำแย่ตกต่ำมาเรื่อยๆตั้งแต่ขึ้นมาเจอสงครามการค้าเจอสงครามค่าเงินเจอสงครามด้านเทคโนโลยีจำได้ไหมครับ ไม่ใช่เพียงแค่การแบน TikTok หรือว่า WeChat เช้าวันนี้แค่นั้นเองนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีระหว่างของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการละเมิดข้อมูลส่วนตัวจนกระทั่งอเมริกาก็ไม่พอใจพันธมิตรอเมริกาก็เยอะขึ้นเรื่อยๆทั้งแคนาดาอังกฤษออสเตรเลียหรือแม้แต่ในยุโรปต่างๆก็กลายเป็นสงครามด้านเทคโนโลยีกับบริษัทชั้นนำที่ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กแม้ว่าจะเป็นบริษัทจีนถึงตอนหนึ่งทรัมป์เคยบอกใช่ไหมครับว่า จะตัดสินใจ ปลดบริษัทสัญชาติจีนที่มาจดทะเบียนในตลาดหุ้น NASDAQ ของอเมริกา จะใช้อย่างนั้นกันเลยนะฮะจนกระทั่งมาถึงเรื่องของโควิดดังนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ถูกมองว่ามันแย่ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับเออนี่ผลสำรวจใน Pew Research ยังมองต่อไปนะครับเขาบอกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มองว่าความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจแย่ลงมากๆเลยนะครับระหว่างทั้งจีนและของอเมริกานะฮะซึ่งตรงนี้เพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับแล้วก็บอกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มองว่าจีนเป็นศัตรูสหรัฐ แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด มอง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าจีนกำลังเป็นคู่แข่งของอเมริกา ในขณะที่มีแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มองว่าทั้งคู่เป็นหุ้นส่วนกันก็งงเหมือนกันครับว่าเป็นหุ้นส่วนกันตรงไหนนะครับนี่เป็นข่าวหนึ่งที่ออกมาสำหรับเช้าวันนี้ในแง่ของ Pew Research นะครับก็ลองไปประกอบกันดูครับเพราะผมเชื่อว่าในที่สุดเนี่ย ด้วยอารมณ์ของผลสำรวจแม้ว่าจะบอกไม่ได้หรอกครับ จำนวนอย่างเงี้ยกับจำนวนประชากรของอเมริกากว่าสามร้อยล้านคนมันอาจจะไม่สามารถสะท้อนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่เรื่องของสื่อและการสื่อสาร มันจะมีอะไรที่น่าตามกันแล้วครับและในที่สุดในเวลาอีกไม่ถึงเก้าสิบวันของโดนัลด์ทรัมป์ในเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐมันถูกจับตามองจากทั่วโลกว่าทรัมป์จะได้ไปต่อหรือไม่ ถ้าทรัมป์ไม่ได้ไปต่อเขาก็จะเป็นประธานาธิบดีคนแรกในรอบไม่ต่ำกว่า สิบปีที่ผ่านมาที่ได้เป็นประธานาธิบดีเพียงแค่สมัยเดียวคือสี่ปีเทอมเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นหน้าตักมันสูงจริงๆนะครับ